สบายดีสบายดีทั้งช่อง Big Nouhuang เนาะมื้อนี้น้องบิ๊กอ่าได้มาเฮ็ดรายการถามมาต่อไปแล้วกันเนาะช่วงนี้ก็เป็นรายการนั่นแหละเนาะอ่ะแล้วก็น้องบิ๊กสิมาอ่าตอบคำถาม ซึ่งน้องบิ๊กได้โพสต์ถามอ่าคนใน Facebook เนาะประมาณ สองสาม มื้อแล้วเนาะน้องบิ๊กถามว่าไผมีข้อข้องใจหรือว่าอันใดที่อยากถามน้องบิ๊กเนาะก็ให้โพสต์ถามเลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ได้โพสต์ถามเป็นจำนวนประมาณอ่าสามสิบปลายคอมเมนต์เนาะสามสิบปลายคำถามอ่ะแล้วก็มาเริ่มที่คำถามทำอิฐเลยเนาะก็คือเพิ่นถามว่า มื้อแลงเลขสิออกหยังเพิ่นถามน้องบิ๊กเนาะน้องบิ๊กก็ตอบเพิ่นเด้ตอบเพิ่นอ้ายนี่ชื่อว่าไอมอนเนาะเป็นเสี่ยวของน้าบ่าวเนาะเพิ่นก็ถามน้องบิ๊กก็ตอบว่าถูกแท้พี่น้องถูกเลขหมูพี่น้องแต่เพิ่นบ่ได้ซื้อเนาะน้องบิ๊กตอบอันนั้นศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ดเนาะถูกอหลีพี่น้องน้องบิ๊กก็เลยว่าโอ้แม่นอหลีเขาสิเอิ้นอาจารย์บิ๊กแล้วต่อไปพี่น้องแล้วก็มาต่อที่คำถามที่สองเลยเนาะก็คือเพิ่นถามว่าน้องบิ๊กเรียนห้องใดเนาะอ่ะวันนี้น้องบิ๊กก็สิตอบว่าน้องบิ๊กเรียนห้องมสามเนาะพี่น้องเนาะปีนี้มันมสามเด้อปีนี้เนาะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเพิ่นว่าอ่าอยากรู้ว่าสามไอ้น้องหนูห่วงเฮ็ดจั่งใดจึงเป็นนักร้องและมีวงดนตรีโอ้ตัวนี้น้องบิ๊กก็ก็บ่ฮู้เนาะก็บ่ก็บ่ฮู้เดี๋ยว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 น้องบิ๊กสิเฮ็ดอีกอีกเทื่อหนึ่งเนาะอ่าเอาสามคนเนาะสามคนมีอ่าลุงโกเนาะลุงโกลุงเกิดแล้วก็น้องบิ๊กเนาะให้เพิ่นมาอ่าตอบหลายๆคำถามที่เกี่ยวกับสมัยแต่กี้และกันสมัยตั้งวงใหม่ๆว่าว่าลุงเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะเดี๋ยวสิถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเด้ออันนี้น้องบิ๊กขอข้ามไปเนาะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเพิ่นถามว่า <laughs> ไข่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกันเพิ่นถามน้องบิ๊กไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกันเพิ่นว่าเออเดี๋ยวน้องบิ๊กก็สิตอบเนาะก็คือไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกันน่าน่าจะไข่เฮ้ยน่าจะไก่นะพี่น้องเนาะถ้าบ่มีไก่ก็บ่มีไข่แต่บางคนก็ถามว่าถ้าบ่มีถ้าบ่มีไข่ไก่ก็บ่มีเนาะขอข้ามแล้วกันคำถามนี้เนาะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเล่าเรื่องกิจกรรมอ่ายามพักผ่อนอยู่โรงเรียนเนาะให้ฟังแหน่เพิ่นว่าเอาตอนอยู่โรงเรียนก็กิจกรรมยามพักเนาะก็แม่นตอนสวยตอนสวยหลังจากที่เราอ่ากินข้าวกินหยังเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็มาเบิ่ง YouTube มาเบิ่งหยังในในห้องเนาะเพราะว่าเป็นเป็นช่วงพักเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่ง YouTube แล้วก็ลางเทื่อก็ลมนำหมู่อิหยังไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วลางเทื่อก็ร้องเพลงคนเดียวอ่าฟังสะเบ้าแล้วก็ร้องเพลงคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือคำถามที่ตอบไปแล้วเนาะแล้วก็ไปต่ออ่าอีกคำถามหนึ่งเนาะน้องบิ๊กอ่าเพิ่นถามว่าน้องบิ๊กเรียนอยู่ห้องใดแล้วก็อ่าอายุจักปีโตเรียนห้องใดน้องบิ๊กได้ตอบแล้วเนาะก็คือมสามเนาะอ่าอายุจักปีอ่าน้องบิ๊กปีนี้ก็อายุสิบสามปีเนาะแล้วก็อีกเดือนแปดนี่ก็ประมาณสิบสี่ปีบ่แม่นประมาณเนาะสิบสี่ปีพี่น้องแล้วก็มาต่ออีกคำถามหนึ่งเนาะก็คือเพิ่นถามว่า ຢາກถามອາຍຸຂອງອ້າຍນ້ອງແຕ່ລະຄົນ ອ່າ ຂອງນ້ອງບິກເນາະ ວ່າອາຍຸຈັກປີແລ້ວ ນ້ອງບິກຊິຕອບ ອ່າ ຜູ້ທີ່ໜຶ່ງເນາະ ກໍຄືອ້າຍບອຍເນາະ ອ້າຍບອຍເປັນຜູ້ກົກເນາະ ອ້າຍບອຍ ອ່າ ອາຍຸ ສິບແປດ ปีเนาะ ผู้ที่สองก็คือเติ้ลเนาะ ไอ้เติ้ลเนาะ ไอ้บิลลี่นะพี่น้องเนาะ ไอ้บิลลี่ก็ปีนี้ก็ สิบหก ปีเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ที่สามก็คือน้องบิ๊ก น้องบิ๊กปีนี้อายุ สิบสาม ปีเนาะพี่น้อง แล้วก็ อ่า ผู้สุดท้ายก็คือน้องชายหล้าเนาะ ก็คือท้าวบีบิวเนาะ บิวเนาะ น้องบิวก็อายุปีนี้ หก ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หก ปีแล้ว อันนี้คือ อ่า สำหรับไผถามมาก็ตอบไปแล้วเด้อ เดี๋ยวน้องบิ๊กสิต่อคำถามต่อๆไปเลยเนาะ ก็คือเพิ่นถามว่า <laughs> น้องบิ๊กเป็นหยังคือเลี้ยงกบ ฮ่าๆ เพิ่นถามเนาะ เดี๋ยวน้องบิ๊กสิตอบว่า อ่า ช่วงนี้ก็บ่ได้เลี้ยงแล้วเนาะพี่น้อง บ่แม่นบ่ได้เลี้ยง กินเบิดแล้ว กินเบิดแล้ว ปีนี้มันเลี้ยงบ่ได้เนาะ มันเบิดยามแล้ว อีกประมาณปีหน้าพู้นแหละเนาะจึงได้เลี้ยง และอีกเพิ่นถามนี่ก็คือ เพิ่นถามว่าเป็นหยังน้องบิ๊กคือเลี้ยงกบเนาะ หนึ่ง อ่า น้องบิ๊กได้ไปเห็นอันอยู่ต่อหน้าบ้านเนาะ คือ คือลุงแหล่เนาะพี่น้องเนาะ คือลุงแหล่ต่อหน้าบ้าน อ่า เพิ่น เพิ่นถามน้องบิ๊กว่าอัน น้องบิ๊ก บิ๊กอยากเลี้ยงกบบ่ เพิ่นถามเนาะ น้องบิ๊กก็ว่า อู้ อยากเลี้ยงแท้ ว่า มันไปถามแม่ แม่ก็ว่า อู้ ลูกมันเหม็นเด้ว่าซั่น อันลูกเห็นบ่เขาเจ้าเลี้ยงแต่ละคนเหม็นเหม็นว่าซั่น น้องบิ๊กก็เลยว่าขัดขืนคำถามแม่ว่า แม่ แต่ว่าลุงแหล่เลาว่าเลี้ยงนี่บ่เหม็นเด้แม่ คะแนนเรารักษาและ อ่า อนามัยได้มันก็สิบ่เหม็น เราก็เว้านำเพิ่นโดนแล้วพี่น้อง อ้อนวอนเพิ่นโดนแล้ว ก่อนเพิ่นสิว่า เออๆ เลี้ยงก็เลี้ยงซะบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เลาขี้คร้านเว้าแล้วเนาะ น้องบิ๊กถามเลาทุกมื้อ เลาก็เลยให้เลี้ยงเนาะ น้องบิ๊กก็เลยไปซื้อ อ่า ทำอิฐก็ซื้อตัวละหกร้อยกีบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจำนวนสองร้อยตัว น้องบิ๊กซื้อมาเลี้ยงทำอิฐเนาะ แล้วก็ตายประมาณพี่น้องตาย อ่า ประมาณเหลือมงห้าสิบตัวแล้วเนาะพี่น้อง เหลือบ่ฮอดซ้ำ เหลือประมาณสี่สิบปลายตัวน้อยหน่อยพี่น้อง มันตายย้อนว่า หาเฮาก่ออ่างล่ะ เราบ่ฮู้หยังเนาะล่ะ เอากบลงเลยพี่น้อง เพราะแต่แข็งแล้วเอากบลงเลย บ่ได้แช่ อ่า บ่ได้ฆ่าเชื้อหยังเนาะพี่น้อง กบเลยตาย อ่า เฮาเลี้ยงมาก็เออแม่นผลดีแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮารักษาได้แล้วก็บ่เหม็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องบิ๊กก็อยากสนับสนุนให้เลี้ยงเด้อพี่น้อง เพราะว่าได้กินหนึ่งได้กินได้หลาย ได้กินหลายพี่น้อง จนว่าถ้าไปซื้อเอานี่ก็เบิดหลายล้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับผู้ใดที่อยาก อ่า เบิ่งอ่างกบน้องบิ๊กว่าสภาพตอนนี้เป็นแนวใด ไปตัดไปเบิ่งเลยพี่น้อง อ่ะหลังจากที่เราไปเบิ่งอ่างกบมาแล้วเป็นแนวใดพี่น้อง <laughs> อ่างก็สภาพอันนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กบก็เหลือหม้อง สามสี่ ตัวนี่เนาะ สี่ห้า ตัวแล้วก็มีปลาดุกอีกอ่างนึงอ่ะเดี๋ยวน้องบิ๊กสิตอบอีกคำถามนึงเนาะคำถามนี้พีคหลายเด้อพี่น้องเพิ่นถามว่าน้องบิ๊กบ่เคยตอบอยู่ไสเลยคำถามนี้เพิ่นถามว่าอ่ะน้องบิ๊กมีรายได้จากการฮ้องเพลงเดือนหนึ่งเท่าใดเพิ่นถามโอ้คำถามนี้เอาดีๆก็ก็ตอบบ่อยากได้ปานใดเนาะเบิ่งเดี๋ยวน้องบิ๊กสิตอบให้เพิ่นเนาะเป็นคร่าวๆว่าน้องบิ๊กได้เดือนประมาณเท่าใดอ่ะน้องบิ๊กจะได้งานหนึ่งอ่ะประมาณลางบ่อนก็ล้านหนึ่งเนาะพี่น้องลางบ่อนก็ล้านห้าลางบ่อนก็สองล้านลางบ่อนก็สามล้านเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่งานเนาะแล้วแต่งานลางเทื่องานอีเวนต์อันนี้ก็สามล้านเนาะพี่น้องเนาะอ่ะน้องน้องบิ๊กเฉลี่ยเนาะเคยได้อันนี้เฉลี่ยเด้อพี่น้องแต่ว่าน้อยกว่าหน่อยนึงน้อยกว่าความจริงเนาะพี่น้องเนาะก็คือน้องบิ๊กได้ประมาณเดือนละ เจ็ดแปด ล้านเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดแปด ล้านลางเดือนก็ได้หลายเนาะลางเดือนก็ได้อ่าสิบเอ็ด สิบสามล้านเนาะลางเทื่อน้องบิ๊กเคยได้ปานนั้นเนาะได้สูงปานนั้น สิบเอ็ด สิบสาม ล้านเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแล้วก็มาต่อคำถามอ่าต่อไปเนาะอ่าเพิ่นถามว่าโอ้คำถามนี้เป็นคำถามดีหลายเด้อพี่น้องเด้อดีหลายคำถามนี้เนาะอ่าเพิ่นถามว่าอ่าน้องบิ๊กจากอยากเป็นนักร้องแล้วเพิ่นถามเนาะก็ประมาณนี้เนาะและอนาคตน้องบิ๊กอยากเป็นหยังอีกเพิ่นถามเนาะอ่าน้องบิ๊กก็สิตอบเอาแท้ๆนี่น้องบิ๊กนี่มักการตลาดเนาะพี่น้องเนาะมักการตลาดมักค้าขายน้องบิ๊กเนาะมีความฝันว่าอยากอยากไปเรียนการตลาดเนาะพี่น้องเนาะน้องบิ๊กมักหลายเนาะแล้วก็นักร้องนี่ก็น้องบิ๊กก็สิสืบต่อไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าน้องบิ๊กสิเฮ็ดบ่ได้เนาะนักร้องแล้วก็คำถามนี้ดีหลายเด้อขอบใจที่ถามมาเนาะอ่ะแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นถามว่าอ่าเพลงที่น้องบิ๊กจะ cover อ่ะต่อไปอ่าแม่นเพลงใดเพิ่นถามน้องบิ๊กโอ้ตัวนี้น้องบิ๊กก็จักสิตอบแนวใดเนาะน้องบิ๊กยังยังบ่ฮู้เทื่อแต่ว่าในหัวนี่มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีหลายๆเพลงแต่น้องบิ๊กสิบ่บอกพี่น้องถ้าติดตามเอาเด้อว่าน้องบิ๊กสิสิเอาเพลงใดมา cover อีกต่อไปแต่ว่าก็เป็นเพลงอีพ่อแหละเนาะเป็นเพลงอีพ่ออ่าอีกหลายๆเพลงเดี๋ยวน้องบิ๊กสิเอาค่อยๆทยอยลงเด้อพี่น้องเด้อในช่องอ่า Big Nouhuang พี่น้องเนาะอ่ะแล้วก็จบไปแล้วเนาะสำหรับรายการถามมาตอบไปที่น้องบิ๊กได้อ่าถามหลายๆคนในมื้อนี้แล้วก็มีคนถามมาหลายๆเนาะอ่ะสำหรับผู้ใดเนาะที่มักอ่ารายการนี้หรือว่าอ่ะอยากถามหยังเกี่ยวกับน้องบิ๊กเนาะก็ให้ถามที่อ่าใต้คอมเมนต์นี้เนาะพี่น้องเด้อถามมาเลยเนาะแต่ว่าก่อนสิมีอ่ะตอนสองเนาะน้องบิ๊กขอให้ทุกคนอ่ากดไลค์ฮอดห้าร้อยไลค์เลยพี่น้องเด้อขอบ่หลายเนาะขอแต่ห้าร้อยไลค์เท่านั้นเดี๋ยวน้องบิ๊กสิไปเฮ็ด อี พี สองหรือว่าตอนที่สองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแล้วก็ขอขอบใจทุกคนอ่ะที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะแล้วก็อ่ะที่มาหลายๆคำถามเนาะที่ทุกคนถามมาขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้น้องบิ๊กเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจทุกคนอ่าทุกคนที่เข้ามามื้อนี้เนาะขอขอบใจบ๊ายบาย